สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อนะครับข่าวนี้ก็ถือว่าน่าจะสร้างความฮือฮา ในสนามรบครับ ก็เนื่องมาจากว่า บริษัทการบินของรัสเซียนะครับก็คือ United Aircraft Corporation หรือว่า UAC ได้มีการมาพูดยืนยันแต่ก็ยังไม่เป็นทางการมากนัก ที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่จะมีการนำเครื่องบินแบบ SU-57 เนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนในเจนใหม่ อาจจะมีการนำไปใช้ในสงครามอย่างเต็มรูปแบบ แต่ว่าการใช้งานของมันนั้นไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพียงแค่ลำเดียว แต่จะต้องมีการประกอบกำลังด้วยเครื่องบินแบบ SU-34 ก็จะเป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินเสียเป็นหลัก แล้วก็จะมีเครื่องบินแบบ SU-35 ก็ใช้ในภารกิจการไปกดดันระบบป้องกันภัยอากาศของข้าศึก หรือ การมาสอยเป้าหมายทางอากาศของข้าศึกครับ คือแต่เดิมนั้นนะครับรัสเซียได้มีการวางกำลังเครื่องบินในเจน 4 2 รุ่นเท่านั้นครับก็คือ SU-34 กับ SU-35 เครื่องบินทั้งสองแบบนี้ครับก็จะถูกนำไปใช้ในภารกิจการโจมตีเป้าหมายที่สำคัญ SU-34 ก็จะรับบทบาทครับในการเข้าไปโจมตีภาคพื้นดิน ส่วน SU-35 เนี่ยก็จะรับบทบาท ในการที่จะไปไล่ล่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ถ้าหากว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกนั้นมันมีการตรวจจับ SU-34 SU-35 ครับก็จะทำการปล่อยพวกขีปนาวุธ ประเภทต่อต้านเรดาร์ของข้าศึกนะครับก็จะทำการยิงอย่างทันที แล้วมันก็ประสบปัญหาเหมือนกันครับในช่วงปีนี้ ก็เนื่องมาจากว่ามันจะต้องมาเจอระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Patriot ก็สามารถสอยทั้ง SU-34 และ SU-35 ร่วงครับ ก็เนื่องมาจากว่า แท่นปล่อยของระบบ Patriot นั้นมันเคลื่อนที่ครับ เคลื่อนที่ไปตามภูมิประเทศต่างๆได้ ส่วนระบบเรดาร์มันตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง คือเรดาร์เนี่ยมีการตรวจจับแท่นยิงก็อยู่อีกที่หนึ่ง นักบินรัสเซียเนี่ยก็เลยสับสนครับ แต่ว่าในขณะที่แท่นปล่อย มันมาอยู่ในแนวหน้าของสงคราม แท่นปล่อยก็จะทำการสอย SU-34 และก็ SU-35 แต่มาณขณะนี้ครับ UAC นั้นก็มีการออกมาเน้นย้ำว่า SU-57 ตัวใหม่นะครับมันจะได้รับการอัปเกรดเป็นอย่างดี แล้วก็สามารถนำไปใช้ในสภาวะแวดล้อมที่มีระบบป้องกันภัยอากาศของศัตรูอย่างหนาแน่น ซึ่งทางด้าน UAC ก็ได้มีการเน้นย้ำว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เครื่องบินแบบ SU-57 นั้นจะต้องอาศัยคุณสมบัติในการซ่อนพรางอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อต้องการเอาตัวรอดจากภัยคุกคามดังกล่าว และณขณะนี้ครับ ได้ทำการขยายขีดความสามารถ เกี่ยวกับภารกิจทางทหารด้วยครับ แต่ว่าข้อมูลเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับการปรับปรุงเครื่องบินแบบซู-57 นั้น แล้วก็บ่งบอกว่าจะนำไปใช้งานในสงครามยูเครนก็ถือว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเป็นวงกว้าง แต่ก็เคยมีการพูดถึงว่ารัสเซียครับจะมีการปั๊มเครื่องบินแบบนี้ ออกมาเป็นจำนวนที่อย่างมากมาย แล้วก็นำมาใช้ในภารกิจของสงคราม UAC ก็บอกว่า ในปี 2024 ครับ มันควรจะมีเครื่องบินแบบซู-57 เนี่ยจำนวนอย่างมากขึ้น เพราะว่าเครื่องบินรุ่นนี้นะครับมันก็จะมีการติดตั้งเรดาร์ที่ล้ำสมัย สามารถตรวจจับระยะทางได้ไกลขึ้น แล้วก็มีความเหนือชั้นในการติดตามเป้าหมายที่เหนือกว่าศัตรู นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีการอัปเกรดเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการซ่อนพราง ให้จบสิ้นได้ครับภายในปีหน้า และยังรวมถึงการอัปเกรดระบบอาวุธที่น่าสนใจด้วยครับ เพราะว่าเครื่องบินแบบนี้ฮะมันก็จะมีการติดตั้งอาวุธภายในลำตัว เน้นการซ่อนพราง และซู-57 นั้นก็จะเน้นนะฮะไปล่าเหยื่อทางอากาศมากกว่าทางบก ซู-57 ก็จะมีการติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น R77 และ R37 ครับ ก็เป็นแหล่งข่าวที่มาจากรัสเซียครับ นอกเหนือจากนี้ครับห้องนักบินก็จะได้รับการปรับแต่งใหม่ เพื่อทำให้นักบินนั้นสามารถรับรู้สถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และส่วนหนึ่งก็ต้องการลดภาวะอันใหญ่หลวงของนักบินครับ และก็มีการรายงานที่มาจากสำนักข่าวตาร์ครับ ก็บ่งบอกว่า ซู-57 ก็จะมาปฏิบัติการรบร่วมกับซู-34 ซู-35 พร้อมๆกันครับ และซู-57 นั้นก็สามารถที่จะปฏิบัติการ ทางทหารแบบพิเศษได้ครับ ก็จะทำการบินเดี่ยวหรือจะเป็นกลุ่มก็ได้ เครื่องบินแบบนี้ก็จะมีการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อมาปรับใช้ยุทธวิธีในการรบ ได้เป็นอย่างดี แล้วมันก็มีรายงานว่าอดีตที่ผ่านมาครับซู-57 นั้นเคยได้มีการ ไปโจมตีพื้นที่หนึ่งที่ตีโพสกายาในภูมิภาคเคียฟ โดยมีการปล่อยขีปนาวุธล่อนครับ KS-69 ก็เป็นขีปนาวุธตัวใหม่ล่องหนเหมือนกันครับ เหมือนเป็นการทดสอบหรือไม่ และรัสเซียครับก็เคยทำการยิงขีปนาวุธแบบนี้ครับไปโจมตีภาคพื้นดินมาก่อน ก็จะเรียกได้ว่ารัสเซียนั้นมีเครื่องบินรบอยู่ในมืออย่างหลากหลายครับ ตั้งแต่ซู-30 ซู-34 ซู-35 มิก 29 และก็จะเป็นซู-57 ครับ ส่วนซู-27 ก็ถือว่ามีบทบาทที่ดีครับในการป้องกันตนเองซะมากกว่า ในแง่ที่ทัพฟ้าของนาโต้ครับมีการบุกเข้ามา รัสเซียก็จะมีการส่งซู-27 ขึ้นไปครับเพื่อ ไปดำเนินการตรวจสอบน่านฟ้าของตนเอง ส่วนซู 30 ซู 35 ก็จะถูกใช้ในภาระสงครามกับยูเครนโดยตรง เพราะมันมีสมรรถนะที่สูงกว่านั่นเองครับ